Test Mini PC และซ่อม Mini PC หมายเลขงาน IM30098 730098 ทำการลงระบบใหม่ และตั้งค่า สามารถทัชสกรีนได้นะครับ แลนสามารถใช้งานได้ปกติครับ ต่อแลนทางด้านหลัง USB สามารถต่อแล้วใช้งานได้นะครับ เราสามารถขยับได้นะ ลองมาใช้ Google นะครับ นี่นะครับ โอเคครับ หมายเลขซ่อมของเครื่องนี้จะเป็น 0421/064 นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ